อ่ะนะครับเราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับเจอกันทุกวันเนาะก็สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวขับรถบรรทุกที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า กันบ้างสำหรับในคลิปนี้นะครับจะมีทั้งเกมเก่าแล้วก็เกมใหม่ที่ผสมปนเปกันไปนะครับเนาะเพราะว่าตัวเกมแนวรถบรรทุกเนี่ยค่อนข้างจะออกมาน้อยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยอาจจะอัปเดตเข้ามาหรือว่าสร้างมาน้อยมากๆนะบางเกมก็อาจจะอัปเดตมาทุกปีทุกปี หรือว่าบางเกมก็เข้ามาใหม่คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นเกมที่หลายๆคนได้ไปโหลดได้ไปเล่นกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมแนวขับรถบรรทุกส่งของกันบ้างหรือว่าแนว simulator กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Truck Driver GO นะครับสำหรับตัวเกม Truck Driver GO เนี่ยเป็นเกมแนวส่งของที่จะมีเนื้อเรื่องเลยนะก็สำหรับใครที่อยากดูเนื้อเรื่องนะเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีความ dark อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเป็นเกมแนวขับรถส่งของส่งสินค้านะไปถึงจุดหมายให้ได้แล้วก็ในการส่งสินค้านะมันก็จะมีพวกโจรต่างๆเนี่ยที่จะคอยแบบมาปล้นเราอยู่เนี่ยเราเนี่ยจะต้องขับรถส่งสินค้าให้ทันเวลาด้วยแต่ก็จะมีความท้าทายมากๆกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่สวยแล้วก็ตัวเกมยังมี map ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยตัวเกมที่มีชื่อว่า Global Truck Online นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเล่นในทั้งเป็นแบบโหมดออฟไลน์เล่นคนเดียวหรือว่าเป็นโหมดออนไลน์เล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมขับรถบรรทุกส่งของหรือว่าบรรทุกของไปในสถานที่ต่างๆตัวเกมเนี่ยก็น่าจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆเพราะเราเนี่ยสามารถขี่รถชิวๆได้แล้วว่าเราเนี่ยจะรับภารกิจแล้วก็ไปส่งของตามในสถานที่ต่างๆได้เช่นเดียวกันกราฟิกภายในเกมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับมือถือสเปคต่ำอาจจะมีกราฟิกที่ลดหลั่นลงไปอีกนะครับอาจจะไม่ได้สวยนะครับเป็นเกมที่ทำมาได้ดีพอสมควรสามารถลงรถไปถ่ายรูปได้ด้วยเช่นเดียวกันรถภายในเกมก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวขับรถออฟโรดกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Offroad Masters สี่คูณสี่ Simulator นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถออฟโรดที่มันจะมีความสมจริงมากๆแล้วก็ภาพกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะมีรถให้เราเลือกขับค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถตกแต่งได้เหมือนกันตัวด่านภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นด่านแบบ Open World ให้เราเนี่ยขี่ไปตามถนนหรือว่าเราเนี่ยจะขี่ไปตาม ภูเขาก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะขี่กันนะครับแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถลงจากรถเพื่อเดินได้ด้วยเหมือนกันนะภาพกราฟิกก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆมือถือสเปคต่ำอาจจะหน่วงอาจจะ lag ก็ได้นะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะเกมขวัญใจมหาชนอย่างเกมที่มีชื่อว่า Construction Simulator โฟร์ Lite นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นภาคใหม่ที่เป็นภาคเวอร์ชันลดสเปคลงมาให้กับท่านผู้ชมได้ไปเล่นกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็คือเกมที่เราเนี่ยจะได้จำลองการขับรถในงานก่อสร้างต่างๆนะครับก็คือพวกรถแมคโครรถ dump แล้วก็รวมไปถึงรถเทปูนต่างๆก็คือมีเยอะมากมายให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับแล้วก็ map ภายในเกมเนี่ยจะเป็น map แบบ Open World นะครับเราเนี่ยจะขี่เล่นหรือว่าเราเนี่ยจะทำตาม quest ก็ได้กันแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็น่าโหลดมาลองเหมือนกัน แล้วก็ตัวเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันลดสเปคนะมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับเกมที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Truck Simulator Ultimate นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมขับรถบรรทุกที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็ระบบค่อนข้างสมจริงพอสมควรเลยนะครับทั้งมีการล้างรถนะครับซ่อมรถเติมน้ำมันกินข้าวรวมช้อปปิ้งต่างๆก็มีเหมือนกันแล้วก็รถภายในตัวเกมเนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ขึ้นอยู่กับเงินผู้เล่นจะถึงหรือเปล่าแล้วก็ภารกิจภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆในการเดินทางหรือว่าในการขนส่งรถขนส่งสิ่งของต่างๆตามที่ quest เขากำหนดให้ค่อนข้างจะมีเยอะให้เราได้ไปเล่นกันด้วยภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยก็ยังสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลยว่าจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งหรือว่าจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะตัวเกมที่มีชื่อว่า Truck Simulator Off-Road สี่นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขับรถบรรทุกที่อยู่ในพื้นที่หุบเขาหรือว่าพื้นที่ป่านะครับที่เต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆที่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายซึ่งมันก็จะมีทั้งโคลนทั้งแม่น้ำนะครับที่ทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้ยากเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเกมก็จะมีรถต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบอุณหภูมิของเครื่องยนต์ของรถด้วยนะครับยิ่งเราใช้เครื่องยนต์ที่แรงหรือว่าขับเคลื่อนหลายล้อนะครับมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยร้อนเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับเราเนี่ยก็ต้องระวังในส่วนนี้กันด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยก็ภาพไม่ได้สวยนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แล้วก็ตัวเกมสามารถปรับมุมมองได้นะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่เราบอกเลยว่าเป็นเกมที่ใครหลายคนก็น่าจะชื่นชอบแล้วก็หลายคนก็น่าจะโหลดเล่นกันนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Truck Simulator Pro นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวขับรถบรรทุกส่งของใน ภูมิภาคต่างๆ เพราะตัวเกมในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็น Open World มากๆเลยนะครับ เราเนี่ยสามารถขี่ตามภารกิจนะครับ หรือว่าขี่ตามใจเราก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีรถต่างๆ ให้เราได้เลือกขับกันค่อนข้างเยอะ แต่ละคันเนี่ยมันก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันไป แล้วก็จะมีเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเลือกตัวไหนในการเล่นเนาะ แล้วก็ตัวเกมภายในตัวเกมนี้เนี่ยมันก็มีภารกิจต่างๆ ให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับใครที่ต้องจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นเพลินๆเล่นมันๆด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยนั่นเองนะ มาอยู่สลับเกมที่อยู่กับเรามาค่อนข้างจะนาน แล้วก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆ อย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Moto Depot นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Moto Depot เนี่ยจะเป็นเกมที่สามารถขับรถได้เยอะมากๆ ก็จะเป็นรถบรรทุกรถยนต์รถแทรกเตอร์ รถดัมป์แล้วก็รวมไปถึงรถบัสส่งคนเองก็สามารถขับได้ในเกมเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีรถให้เราเลือกขับเนี่ยมากถึงร้อยกว่าคันเลยก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับตัวเกมก็เป็นเกมแบบโลก Open World นะครับเราสามารถเดินเล่นขี่รถเล่นก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบกลางวันกลางคืน เกมยังสามารถเล่นเป็นแบบออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะตัวเกมที่มีชื่อว่า Universal Truck Simulator นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นแนวขับรถบรรทุกที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้เพราะภาพกราฟิกก็สวยนะครับมือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้ แล้วก็ตัวภารกิจภายในตัวเกมในการขนส่งเนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีความท้าทายอยู่ในตัวด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ย map ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ตัวเกมยังสามารถลงไปเดินบน map ก็ได้นอกเหนือจากการขับรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตามเวลาของตัวเกมด้วยนะครับขึ้นอยู่ผู้เล่นว่าจะเล่นอย่างไรนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวขับรถบรรทุกในเหมืองแร่กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Quickly Driver ทรี นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยยังสามารถทำงานในเหมืองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถที่เป็นเกี่ยวกับการทำเหมืองนะครับก็อย่างเช่นพวกรถตักหินรถแมคโครหรือว่ารถยก แล้วก็รวมไปถึงรถขนถ่านหินต่างๆ ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันมีรถให้เราเลือกขับกันเยอะมากๆเลยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมแนวขับรถบรรทุกในไซต์ก่อสร้างกันบ้างเนี่ยครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Construction Simulator ทรี นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้ขับรถ บรรทุกในสถานที่ก่อสร้างในสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งการก่อสร้างของตัวเกมนี้มันก็มีหลากหลายเลยทั้งการสร้างบ้านสร้างเขื่อน ซึ่งในการสร้างเหล่านั้นนะครับเราเนี่ยก็ต้องขี่รถต่างๆด้วยนะครับทั้งการขับรถขนดินนะครับขับรถตักดิน ขับรถชนดินนะครับนอกเหนือจากการขับรถบรรทุกแล้วนะครับเราเนี่ยก็ยังสามารถขับรถอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายมากถึง ห้าสิบ กว่าคันเลยนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมแนวนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาคที่สามก็ตามสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dice Simulator นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขับรถทำงานในงานก่อสร้างนะครับก็จะมีตั้งแต่รถแมคโครรถดัมหรือว่ารถยกของหรือว่ารถเครนนั่นแหละ ที่เราเข้าใจแต่ละภารกิจในตัวเกมก็มีให้เราเลือกเล่นเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะทำอะไรจะเล่นยังไงก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นกันโหมดภายในตัวเกมก็มีโหมดถึงเจ็ดโหมดให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยเกมนะครับจะมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่เล่นเกมแนวขับรถที่จะบวกผสมแนวก่อสร้างเข้าไปด้วยนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะสวยงามมากๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลย ชื่อว่า Grand Truck Simulator ทู นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถบรรทุกส่งของที่เราเนี่ยสามารถขับได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ก็ขึ้นอยู่กับว่ารถเราเนี่ยส่งของอะไรได้นะครับ ก็ภายในเกมจะมีรถให้เราเลือกขับเนี่ยค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในการเลือกขับแต่ละคันก็ต้องไปเรียนบทเรียนแต่ละคันก่อนถึงจะได้ขับรถนั้นๆไปนะก็คืออาจจะต้องเรียนบทเรียนที่เป็นบรรทุกที่เป็นของเล็กๆน้อยๆก็อย่างเช่นพวกอาหารต่างๆ ไปจนถึงรถบรรทุกที่จะบรรทุกสิ่งของหนักๆไปในระยะทางที่ค่อนข้างจะไกลนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไปเรียนอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกค่อนข้างที่จะสวยอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็รถนะครับของเราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้เนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Next Gen Truck Simulator นั่นเองนะครับ แล้วก็ภายในตัวเกมนะครับจะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แต่ละโหมดเนี่ยก็จะเป็นโหมดเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นเป็นแบบ multiplay ก็ได้ แต่ว่าก็อาจจะต้องใช้ในการอัพเลเวลขึ้นไป แล้วก็จะมีพวกด่านต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แต่ละด่านก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วย รถต่างๆเราเนี่ยสามารถขี่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมแนวสไตล์ขับรถขี่รถที่เป็นแนว simulator เล่นนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมที่เปิดมา นานแล้วแต่ว่าก็ยังอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้เล่นอยู่สำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Trucker of Europe ทรี นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่สมจริงมากๆกราฟิกค่อนข้างสวยมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่ามันกินสเปคโคตรๆเนี่ยสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับในเรื่องของกราฟิกเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบโลกแบบ Open World นะครับเราสามารถขี่ไปไหนก็ได้ตามใจเราก็ได้ แล้วก็ตัวเกมยังมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตามเวลาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเกมนะครับก็ยังสามารถเติมน้ำมันได้ซ่อมรถได้ แล้วก็ล้างรถได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวก็ยังมีระบบการนอนของตัวเราด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเป็นไงบ้างสำหรับสิบห้าเกมแนวขับรถบรรทุกส่งของนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม